คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ แนะนำว่าให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ
มาค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับหนูจ๋าอีกแล้วนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วที่หนูจ๋าเสียตังไปนะคะ ตอนนี้ในบัญชีหนูจ๋าก็ยังคงเหลืออยู่ที่ 188 บาทนะคะ เรามาลองดูซิว่าวันนี้ไม่เล่น PG ละ ลองมาดูเกมที่เขาแนะนำดีกว่า ว่ามีเกมอะไรน่าเล่น โอเค มาตรงเวเนาะ ก็เล่นไปแล้ว ดูสิ แคนดี้ มีก็อด โอ้ มีหลากหลายเกมเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวหนูจ๋าจะลองสุ่มมาเล่น Fortune God ก็มี นี่ บล็อกเด้งเหรอ <laughs> เอ้ย ไอเนี้ย น่าเล่นดิ ลองดูหน่อยละกัน เกมนี้ชื่อ Golden OX นะคะ เรามาลองเล่นกันดูนะคะว่า โอเค เงื่อนไข Spring Fortune โอเค มันให้เริ่มที่เบ็ด มีที่เบ็ดที่เท่าไหร่ไหนดูซิ เบ็ด ปรับเบ็ด ปรับเบ็ดตรงไหน ให้เพิ่มเบ็ดที่ อ๋อ นี่ไง ปรับเบ็ด เพิ่มเบ็ดที่ตรงนี้ เราก็เอามาที่เบ็ดน้อยๆก่อนแล้วกันนะคะ อ๋อ ให้เบ็ดได้ต่ำสุด 7.50 บาท วู้ เกมนี้ต้องรวยนะเนี่ย โอเค ไป เราไปเริ่มกันค่ะ มาค่ะ สังเกตว่าเกมนี้ก็จะมี Scratcher เหมือนกันนะคะ วินวิน ได้มา ไปต่อค่ะ นี่ Scratcher มามีอีก หุย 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 ได้หมู ได้หมู หมูหรือวัว <laughs> หมูหรือวัวไม่รู้ โอเค ได้มา 57 บาทนะคะ ได้มาอีกแล้ว เฮ้ เกมนี้ก็แตกดีแฮะ ทุนปัดเศษนะคะ ปัดเศษที่มีในบัญชีเราจะมาเล่นกัน ดูซิว่าวันนี้ หนูจ๋าคลิปนี้จะแตกสักเท่าไหร่ <laughs> เสียงมันน่ารักดีนะ ภาพก็แบบคมชัด เล่นได้ทั้งแบบบนคอมพิวเตอร์แล้วก็ได้ทั้งมือถือเลยนะคะ แต่อันนี้หนูจ๋านั่งแบบเล่นอยู่บนหน้าจอคอมอะคือแบบ มันภาพมันสวยมากอะ คือภาพชัดมากเล่นแล้วแบบเพลิน มาค่ะ มาค่ะ อ่ะ ยังอยู่ที่200นะคะ มาไหม มาไหม อ๋อ ได้อยู่ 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 เกมนี้ได้อยู่ <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวให้ถึงสัก300แล้ว เดี๋ยวหนูจ๋าลองมาเริ่ม เพิ่มเบ็ดอะไรอย่างงี้ดูเนาะ มีโคมแดงด้วย อีโคมแดงนี่คืออะไรเนี่ย มา ค่อยๆเบ็ดไป ไม่ได้หรอ โอ้ มา มา อ่ะ มาแล้ว scatter 1ก็ยังไม่ได้ ยังแห้งอยู่ ไปค่ะ กองมา ตึงๆโป๊ะ <laughs> ไปค่ะ เราจะลองมา bet auto กันดูไหม เราลองมา bet auto play ดิ สัก อะไรเนี่ย มันมีให้ auto play ไหม start auto play 100หรอ หรือว่าอะไรอ่ะ อันนี้คือแบบ10ครั้งหรอ อ่ะ auto play 10ครั้งดู เผื่อมันจะแตก มา อ่ะ bet ต่อไป มาค่ะ มา ครบยัง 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 ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังลงมา ยังไม่แตก <laughs> มันเสียงมันน่ารักดีนะ อ่ะ ครบแล้ว อ่ะ ทีเนี้ยจะเบ็ดเองละ เอ้ย หน้าสิงโต หน้าสิงโตคูณเท่าไหร่เนี่ย 5แถว โอเค คูณ2ไป โอเค ไปต่อค่ะ เรายังไม่หมดนะคะ เรายังได้อยู่ ปึ๊บ อ่ะ หนูจ๋ายังไม่ยอมหมดง่ายๆค่ะ มา ทำไมไม่ได้ scatter เลยอ่ะ กดกันเร็วๆรัวๆสิ ดูสิ scatter จะมาไหม มาค่ะ มาค่ะ ไป เหลือ50บาทละ คลิปที่แล้วหนูจ๋าก็เสียไปกับเกมใหม่นะคะ สงสัยต้องกลับไปเล่นเกมเดิมไหม อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คืออะไรอ่ะ scatter มาเหรอ หรืออะไร scatter เหรอ อ๋อ ตายแล้ว มาค่ะ scatter มาแล้วเรามาดูกันว่าโบนัสของเกมนี้จะเป็นยังไงนะคะ free spin ที่5ครั้งค่ะ โอเค ไปค่ะ เราไปดู free spin 5ครั้งของหนูจ๋าในเกม Golden OX ยังไม่ได้นะคะ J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  มาไหม J มาไหม J มาไหม J มาก็ยังไม่ได้ 2 แล้ว Q ได้อยู่นะคะ ได้อยู่ที่เท่าไหร่ 61 บาท ครั้ง Q Q ได้มาอีก มันก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย 100 อะครั้งสุดท้าย last spin last spin อ่ะ ยัง โอ้โห นี่ได้มา3ตัวเลย ดูสิ รวมกันแล้ว free spin ของหนูจะได้เท่าไหร่นะคะ เท่าไหร่อะ เท่าไหร่อะ มา 200 โอเค ได้มา 200 กับ free spin 5 ครั้งนะคะ <laughs> ต่อยอดไปได้อีกค่ะ โอเค โอเค ค่ะ ต่อยอดไป ต่อยอดไป ต่อไป อ่ะ ยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย 200 โอเค นะคะ ที่ 249 จากตอนแรกจะหมดแล้วนะ <laughs> ได้มาอยู่ อุ๊ย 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 เอา 500 ไหม พอไหม คลิปนี้เอา 500 พอปะ มา scatter มา scatter มา มา นะ ได้อยู่ ได้อยู่ มา ไป ไปค่ะ อยากได้โคมแดงอะ อยากรู้ว่าโคมแดงมันได้มาแล้วมันจะเป็นยังไง ต้องไปดูของคนอื่นที่เขาเล่นเกมนี้กันนะว่าโคมแดงเป็นไง แต่ว่าถ้าอยากรู้เองก็ต้องลองเล่นเองนะคะ <laughs> ได้ 250 กว่าแล้ว ไป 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 รัวรัวรัว รัว รัวรัว รัว รัวมาสิ ยังค่ะยังค่ะ อ่ะมา เกือบจะได้ scatter มาอีกแล้วนะคะ เกมที่มี scatter นี่ชอบมากเลยแบบพอได้ scatter มาแล้วมันก็จะแบบมี free spin เนาะ เรามี free spin ปุ๊บก็ให้เราได้ลุ้นแบบได้รางวัลใหญ่ปะ ลงมาอีกแล้ว ไปค่ะไปค่ะ อ่ะไปค่ะ ปุ๊บ มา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  อ่ะได้ไปที่30 บาท ไป กดกันไปเรื่อยๆ กดกันไปจนกว่าตังค์มันจะหมดเนี่ย หนูจ๋าพารวยนะคะจะพารวยวิธีไหนต้องคอยติดตามหนูจ๋าทุกๆคลิปนะคะ มันก็จะมีทั้งคลิปเสียและคลิปได้เนาะเราก็จะแบบมาพาเล่นกันอ่ะมา ยังไม่มาอีก ชอบรูปอ่ะชอบรูปหน้าวัวอ่ะ <laughs> รูปหน้าวัวมันน่ารักเอ้ย ได้กองมา เอ้ย ยังไม่มายังไม่มา เออ ลงไป200อีกแล้ว มา จะเพิ่มเบ็ดเยอะก็แบบตังก็จะน้อยนิด มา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  อ่ะเดี๋ยวถ้าขึ้น200หนูจ๋าจะเพิ่ม bet เพิ่ม bet เพิ่ม bet ขึ้นมายังอีกนิดนึงจะขึ้น200แล้วหนูจ๋าจะเพิ่ม bet ละ ขึ้นมาขึ้นมาให้ได้ เราจะมาเพิ่ม bet กันดูเพิ่มให้มันหมดกระเป๋าไปเลย มา มา ถึงไหมถึง200ไหม ถึง200แล้วค่ะท่านผู้ชม <laughs> สงสัยว่าอยากจะให้เราเพิ่มเบ็ดนะคะเราก็จะทำตามคำขอ ไม่ใช่คำขอสิ อ่ะเพิ่มมาเป็น15แล้วกันนะตามนี้โอเค จัดไป15มาดูซิว่า หลังจากที่เราเพิ่มเบ็ดมา15มันจะแตกได้เท่าไหร่กันเชียร์ <coughs> ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะก็แบบ ดูแลสุขภาพกันด้วยเสียงหนูจ๋าก็จะแบบแหบนิดนึงเนาะ ไม่ค่อยมีเสียง ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ออกไปข้างนอกก็ดูแลสุขภาพใส่แมสกันด้วยนะคะ นอกจากเราจะนั่งเล่นเกมอยู่ในบ้านแล้ว เราออกไปข้างนอกเราก็ต้องดูแลตัวเองนะ เอาเพิ่มเบ็ดไปแล้วทำไมแบบไม่ขึ้นน่ะ ขึ้นให้หน่อยดิ มา มา ยังได้อยู่ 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 อ่ะค่ะ <laughs> ถ้าหมดแล้วก็ ยังไง ยังแบบคาใจอยู่ว่าแบบ อ่ะ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว แต่ขึ้นมาอีกแล้ว ไหนดูซิจะขึ้นมาได้ที่เท่าไหร่ มีได้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้วัว โอ้โห จากตอนแรก 80 นะคะ ขึ้นมา 200 มันจะไม่ยอมให้หนูจ๋าเลิกเล่นเลยนะเนี่ย อ่ะ ก็บอกอ่ะพอแล้วแค่ที่ 500 ไง 500 กับหมดตัวก็เลิกเล่นแค่นั้นเอง <laughs> หรือจะเพิ่มเบ็ดให้แบบหมดตัวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไปค่ะ ไปค่ะ อ่ะ ไปค่ะ อยากได้โคมแดงอ่ะ จะเล่นจนกว่าจะได้โคมแดง <laughs> หรือหมดตัว มาไหม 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 มา ไม่มา แต่ก็ได้อยู่ ไม่มาแต่ก็ได้อยู่ ไปค่ะ โอเคค่ะ อ่ะ เราจะหมดตัวกันแล้วนะ <laughs> จะหมดตัวกันแล้วค่ะตอนนี้ อ่ะ ไปค่ะ เราไม่ได้กองเหรอ เนี่ย ไม่ยอมให้หมดสักที เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ เบ็ดทีละเยอะๆเลยไหม ให้มันหมดไปเลย จะได้จบๆกันสักที <laughs> ไปค่ะ มาอีกแล้วเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันก็ได้มาอีกแล้ว มันอยู่เท่านี้ค่ะ มันยังอยู่เท่าทุนอยู่อ่ะ <laughs> ถ้าได้ทุนคืนก็พอแล้วอ่ะ แล้วค่อยว่ากันอีกทีอ่ะ พรุ่งนี้อ่ะ อ่ะ มา scatter มาไหม อ่ะ คืออยากได้โคม อยากรู้ว่าโคมแดงเนี่ย ถ้าได้มามันจะเป็นยังไงคะ ค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อ่ะ จะเล่นให้หมดหรือว่าจะเล่นให้ได้ครบเท่าทุน มา เอาดีๆมา เร็วๆ ว่ามา ไป ไอ้ สงสัยมันจะไม่ได้ทุนคืนนะคะ สงสัยมันจะเสียตังค์นะคะ รอบนี้ ได้เลย เดี๋ยวรอบหน้าฉันจะมาทำแจ็คพอตใหม่อะหมดกันแล้วค่ะ <laughs> รอบนี้กับเศษที่หนูจ๋าเหลือนะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมใหม่ที่ลองเข้ามาเล่นดู ก็มีแตกบ้างอะนะคะ แต่ว่ายังไงก็ลอง เดี๋ยวหนูจ๋าจะมาลองเล่นอีกทียังคาใจอยู่มันยังได้ไม่ครบอะโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ